สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอปไทยเชสดูเอลนะครับ ก็ จับคู่นะครับ มาเจอกับท่านสุโขทัยนะครับ สุโขทัย 04 นะครับ ผู้ที่มาด้วยเรตติ้งนะครับ โอ้โห 1,787 นะครับ เป็นม้าเทียมนะครับท่านสุโขทัยนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เป็นม้าโยงซ้ายตีเบี้ยคูริมทางด้านปีกขวา เดินขุนแบบนี้จะเอาขุนมาเก็บทางด้าน ซ้ายมือของเราแน่ๆนะครับ ก็ โยกม้าขึ้นไปนะครับ ทางด้านปีกขวานะครับ เราจะได้เก็บขุนได้นะครับคู่ต่อสู้ปูเบี้ยขึ้นมาน่าจะดันโคนขึ้นมาแล้วก็เก็บขุนนะครับ เป็นทรงนี้ก็กินเข้าไปก่อนครับนะครับ จังหวะนี้ปู เบี้ยสาม จริงๆต้องค้ำก่อนนะครับก็ทิ่มสูงเราได้นะครับไม่เป็นไรครับพอทิ่มสูงเรามาก็กินถอยม้ามาจับครับเขาก็ต้องเอาตัวไปผูกแล้วก็เอาเบี้ยไปทิ่มนะครับ โอเคครับ จังหวะนี้เราทิ่มครับทิ่มริม เอาเบี้ยมรณะเหมือนเดิมนะครับ ก็ทำให้คู่ต่อสู้คนคู่ต่อสู้ไม่ได้ใช้หนึ่งตัวนะครับ ก็ ไม่ห่วงลิขสิทธิ์นะครับเอาไปใช้ได้นะครับ แต้มง่ายๆนะครับ แต่ก็ได้ใจความนะคู่ต่อสู้ปูเบี้ยมาแบบนี้ กินเม็ดขึ้นทิ่มเม็ดเม็ดกลับ เสริมโคนขึ้นไป นะครับ โดนทิ่มครับโดนทิ่มก็โคนกลับมาผูกนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ่มเบี้ยริมนะครับ อุ้ย ทิ่มเบี้ยริมเขาทิ่มใส่ม้า อย่างนี้ต้องเก็บขุนก่อนก็ทิ่มใส่ม้ากินกินกินยกม้าออกไปด้านข้าง เขาโคนมาอีกโอ้โห คู่ต่อสู้ท่านนี้นะครับโอ้โหลอยเบี้ยขึ้นมาอีกครับบุกหนักมากนะครับไปโกรธใครมาหรือเปล่าครับท่านสุโขทัยนะครับ โอ้โหก็สมกับเรตติ้งนะครับเรตติ้งเขาท่านก็ เกือบ 1,800นะครับ ไก่เก้าฟ้าต้องชะงักนะครับชะงักนะครับ กินก่อนแล้วหนีม้าก่อนนะครับหนีม้าเขาก็ กินก่อนดีกว่านะครับกินก่อนเข้าไปนะครับดึงเบี้ยเขาเข้ามาอยู่ก่อน คู่ต่อสู้ก็อาจจะได้เบี้ยคู่นะครับเบี้ยคู่ทางด้าน ปีกซ้ายของเรานะครับ ดูแล้วไก่เก้าฟ้าก็จะได้เบี้ยคู่ตรงกลางกระดานนะครับโดนไล่ก็ถอยมากลับมาครับ ต่อเรือไปเลยนะครับ ตัดกำลังนะครับโอ้โหคู่ต่อสู้ไม่กินนะครับ โอ้โหดุจริงๆนะครับ ถ้าไม่กิน ถ้าเราไม่กินเบี้ยเขาเขากินเบี้ยฟรี 2-1 นะครับกินเบี้ยกินโคนนะครับ โดนไฟบังคับนะครับจำเป็นต้องกินครับกินขึ้นไปนะครับเราจะปูเบี้ยตรงกลางกระดานก็ แลกกันครับแลกกันนะครับก็ถือว่า ยังพอเล่นกันได้นะครับแต่ก็โดนบุกหนักเหลือเกินนะครับม้า2ตัวก็พร้อมที่จะมานะครับ ก็ต้องรับมือครับรับมือให้ถึงที่สุดก่อนนะครับ คู่ต่อสู้จะทิ่มใส่โคนหรือเปล่าทิ่มใส่โคนเราดันโคนขึ้นไปเลยนะครับ ยืนแท่นอย่างดีนะครับทั้งม้าทั้งโคนเอา ปักมาแบบนี้เป็นไฟบังคับต้องกินนะครับถ้าไม่กินเขาจะกินม้าเราเรากินเขาเอาเบี้ยกินเรือเขาขาดนะครับ เรากินเขาเอาเรือกินเราโคนกินเรือ แต้มนี้ท่าน สุโขทัยก็เป็นการ เบี้ยหงายแลกเม็ดก็จริงนะครับแต่ว่า คู่ต่อสู้ก็มีเม็ดนะครับเลือกที่จะกินเรือก่อนนะครับเพราะว่าเห็นว่าเรือขาดนะครับจังหวะนี้เรากินครับ เม็ดแรก2เบี้ยนะครับก็พอเล่นกันได้ครับนะครับ คู่ต่อสู้เสริมม้ามาอีก1ตัวนะครับ เราก็เสริมโคนขึ้นไปนะครับ เอาเรือมากดก็ หนีขุนครับหนีขุนขึ้นไปผูกเบี้ยไม่ดีครับ ติดจังหวะตารุกนะครับ คู่ต่อสู้โยนเม็ดขึ้นมาถ้าเรากินเขาจะเอาม้ามากินแล้วก็จับเบี้ยแล้วครับเบี้ยเราก็จะฟรีครับไม่ได้ครับถอยม้ากลับมานะครับทิ่มใส่โคน กินเบี้ยกินเราจะไม่เอาม้ากินเบี้ยนะครับเราจะดันโคนขึ้นไปนะครับดันขุนขึ้นไปผูกเบี้ยก่อน แล้วค่อยจับกินทีหลังนะครับคู่ต่อสู้กินขึ้นมาจริงๆครับทิ่มขึ้นมาก็ต้องกินกันครับนะครับ ดันขุนขึ้นไปผูกครับแล้วเราก็จะเก็บกินเบี้ยทีหลังนะครับ ท่านสุโขทัยนะครับคู่ต่อสู้ของไก่กาฟ้าท่านนี้โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนะครับมี surprise move อยู่ตลอดเวลานะครับ ของในต่อครับในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กด subscribe นะครับผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะครับก็พูดตามที่เขาว่ามานะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณคู่ต่อสู้นะครับท่านสุโขทัยนะครับ ที่ให้เกียรติมาเล่นครับโอ้โห surprise move มาอีกแล้วครับโยนม้าเข้ามารุกนะครับ รุกกินเอาม้ารุกไม่เอาม้ารุกเอาเบี้ยกินอ๋อห่วงเบี้ยนะครับห่วงเบี้ย จะเอาโคนไหลมานะครับ จะเอาโคนไหลมาตามช่องเอาเรือมากดกินเบี้ยทางด้านปีกขวาเรานะครับ ยกม้าขึ้นไป จับเบี้ย พอดันโคนขึ้นมาเดินไปอยู่ที่หน้าม้านะครับ เราก็จะยกม้าไปบังตาเรือนะครับเรือที่กดนะครับเพื่อป้องกันตาโคนไหลมานะครับ ป้องกันคู่ต่อสู้จะเอาโคนไหลแล้วเอาเรือมากดกินเบี้ยเรานะครับเราถึงกับแพ้ได้เลยนะครับในตำแหน่งนี้นะครับก็ยกม้าไปก่อนครับนะครับขุนติดอ้าว โคนลูกคาดกินโคนครับอ้าว ลูกนี้ก็หนุมานถวายแหวนนะครับคู่ต่อสู้โอ้โหยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ เกมนี้ก็ถือว่าไก่เก้าฟ้าฟุกนะครับแต่ก็สนุกดีนะครับถือว่าแลกหมัดกันมันมากนะครับใช้เวลาแค่6 นาทีกว่าๆนะครับเกมนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ แล้วนะครับพบกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับกราบขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ